คุณเคยสงสัยไหมว่า ในบางคืน ขณะที่คุณกำลังจะหลับ มีใครบางคนกำลังนอนคิดถึงคุณอยู่เงียบๆ ไม่ใช่คิดถึงแบบผ่านๆ แต่เป็นความคิดถึงที่วนซ้ำ จนใจไม่สงบและนอนไม่หลับ วันนี้เราอยากชวนคุณมาฟัง 3 จิตวิทยาความรัก ที่มักเกิดขึ้นเมื่อผู้ชาย คิดถึงใครบางคนมากจริงๆ จนสมองหยุดคิดไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเหงา ไม่ใช่เพราะไม่มีใคร แต่เพราะหัวใจของเขา ผูกกับคุณ ในระดับที่ลึกกว่าที่เขาแสดงออก ผู้ชายอาจไม่พูด อาจไม่ทัก อาจไม่แสดงออกตรงๆ แต่ในความเงียบ ความคิดถึงมักดังที่สุด พอดแคสต์ตอนนี้ ไม่ได้มีไว้ให้คุณเพ้อ หรือเอาไปตีความทุกพฤติกรรม แต่มีไว้ให้คุณเข้าใจว่า อะไรคือความคิดถึงจริง และอะไรคือแค่ความเคยชิน เราอยากให้คุณฟังด้วยใจที่นิ่ง เพราะความคิดถึงที่แท้จริง มักไม่หวือหวา แต่จะฝังอยู่ในใจ จนทำให้ใครบางคน นอนไม่หลับโดยไม่รู้ตัว ข้อที่1เขาคิดถึงคุณมากที่สุด ในช่วงเวลาที่เงียบที่สุดของวัน หนึ่งในจิตวิทยาที่ชัดมาก เมื่อผู้ชายคิดถึงใครสักคนจนนอนไม่ได้ คือความคิดถึงจะโผล่มาแรงที่สุด ในตอนที่ไม่มีสิ่งรบกวน ตอนกลางวันเขาอาจดูปกติ ทำงานได้ คุยกับคนอื่นได้ หัวเราะได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอกลางคืนมาถึง เมื่อโทรศัพท์เงียบ ไฟดับและทุกอย่างหยุดนิ่ง ความคิดถึงจะดังขึ้นทันที ในเชิงจิตวิทยา สมองของคนเราจะจัดการกับอารมณ์ที่ถูกกดไว้ ในช่วงเวลาที่ปลอดภัยที่สุด และเวลาก่อนนอน คือช่วงที่สมอง ไม่ต้องแสดงบทบาทให้ใครเห็น ผู้ชายจำนวนมาก ไม่ถนัดพูดถึงความรู้สึก ไม่ถนัดยอมรับว่าตัวเองคิดถึง โดยเฉพาะถ้าความสัมพันธ์ยังไม่ชัด เขาจึงเลือกเก็บไว้ทั้งวัน แต่พอกลางคืน เมื่อไม่มีใครต้องรับผิดชอบ ไม่มีภาพลักษณ์ต้องรักษา ความรู้สึกที่แท้จริงจะผุดขึ้นมาเอง เขาอาจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ววางลง เปิดแชทคุณแต่ไม่กล้าทัก ไถดูรูปเก่า อ่านข้อความเดิม หรือวนคิดถึงบทสนทนาที่เคยมี ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรทำ แต่เพราะหัวใจกำลังวนอยู่กับคุณ เราอยากให้คุณเข้าใจสิ่งหนึ่งว่า ถ้าผู้ชายคิดถึงคุณจริง ความคิดถึงนั้น จะไม่ใช่ความคิดถึงแบบอยากได้อะไร แต่มันจะเป็นความคิดถึงแบบ อยากอยู่ตรงนั้น อยากได้ยินเสียง อยากรู้ว่าคุณโอเคไหม และสิ่งที่ทำให้เขานอนไม่หลับ ไม่ใช่แค่ความคิดถึง แต่คือความรู้สึกที่ยังไม่ได้พูด คำพูดที่ค้างอยู่ในใจ คำถามที่ยังไม่ได้ถาม และความกลัวว่า ถ้าทักไป ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปยังไง หลายครั้ง ผู้ชายเลือกนอนไม่หลับ แทนการเสี่ยง เพราะความคิดถึง ยังปลอดภัยกว่าการถูกปฏิเสธ เราอยากให้คุณสังเกตสิ่งนี้ ถ้าเขามักทักคุณ ในเวลาที่ดึก หรือในช่วงที่วันเงียบที่สุด ไม่ใช่เพราะเหงาอย่างเดียว แต่เพราะในช่วงเวลานั้น หัวใจของเขาไม่มีอะไรให้หลบอีกแล้ว และคุณคือความคิดที่มันหนีไม่พ้น ความคิดถึงแบบนี้ จะไม่หวือหวา ไม่โผล่มาในที่สาธารณะ แต่มันจะอยู่ในความเงียบ อยู่ในช่วงเวลา ที่คนเราซื่อสัตย์กับตัวเองที่สุด ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า มีใครบางคน ปรากฏอยู่ในชีวิตคุณ ในเวลาที่เงียบที่สุดเสมอ บางที นั่นอาจเป็นจิตวิทยาข้อแรก ของผู้ชายที่กำลังคิดถึงคุณ จนใจไม่ยอมหลับตามง่ายๆ ข้อที่สองเขาพยายามคุมอารมณ์ตัวเอง แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งคิดถึงคุณ หนึ่งในจิตวิทยาที่เกิดขึ้นบ่อยมาก เมื่อผู้ชายคิดถึงใครสักคนจริงๆ คือการพยายามห้ามตัวเองไม่ให้คิดถึง ฟังดูเหมือนขัดแย้ง แต่ในความเป็นจริง สมองของมนุษย์ ยิ่งพยายามกดอะไรไว้สิ่งนั้นยิ่งดังขึ้น ผู้ชายหลายคน รู้ตัวว่ากำลังคิดถึง แต่ไม่อยากยอมรับ เพราะการยอมรับ หมายถึงการเปิดพื้นที่ให้ความรู้สึก และความรู้สึก คือสิ่งที่ควบคุมยากที่สุด เขาอาจบอกตัวเองว่า อย่าคิดมาก มันไม่มีอะไร พรุ่งนี้ก็หาย แต่ทุกครั้งที่พยายามหยุด ภาพของคุณจะยิ่งชัดขึ้น ในเชิงจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า ผลของการกดความคิด ยิ่งกดสมองยิ่งวน และเวลากลางคืน คือช่วงที่การควบคุมอ่อนแรงที่สุด เขาอาจพยายามดูหนัง เล่นโทรศัพท์ ฟังเพลง หรือทำอะไรก็ได้ เพื่อไม่ให้ใจกลับไปที่คุณ แต่สุดท้าย ความคิดถึงจะชนะ เพราะมันไม่ได้เกิดจากเหตุผล แต่มาจากความผูกพันทางอารมณ์ เราอยากให้คุณเข้าใจว่า ผู้ชายที่คิดถึงคุณจริง มักจะไม่แสดงออกง่ายๆ ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะเขากลัวความรู้สึกนั้น จะทำให้ตัวเองอ่อนแอ เขาอาจกลัวว่า ถ้าเปิดใจมากไป จะเจ็บหรือจะคาดหวัง ดังนั้นเขาจึงเลือกคุมอารมณ์แทนการพูด แต่การคุมอารมณ์ ไม่ได้แปลว่าหัวใจไม่ทำงาน ตรงกันข้าม มันกำลังทำงานหนักมาก คุณอาจสังเกตว่าบางวันเขาดูนิ่ง บางวันเขาดูห่าง แต่บางช่วงเขาก็เผลอทักคุณมา โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน นั่นไม่ใช่ความไม่แน่นอน แต่มันคือการต่อสู้ในใจ ระหว่างอยากทักกับไม่ควรทัก และการต่อสู้นี้ มักเกิดขึ้นตอนกลางคืน เพราะกลางคืน ไม่มีใครให้แสดงบทบาท ไม่มีใครให้ทำเข้มแข็ง เหลือแค่ความรู้สึกที่ซื่อสัตย์ที่สุด เราอยากให้คุณสังเกตให้ดี ถ้าเขามักกลับมา ในช่วงเวลาที่คุณไม่คาดคิด หรือทักคุณในวันที่คุณไม่ได้เรียกร้อง นั่นอาจไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นจิตวิทยาข้อที่สองของผู้ชายที่กำลังคิดถึงคุณ จนหัวใจคุมตัวเองไม่อยู่ และสิ่งสำคัญที่สุดที่เราอยากฝากคือ ความคิดถึงแบบนี้ อาจจริง อาจลึก แต่ไม่ได้แปลว่า เขาพร้อมจะรับผิดชอบ ต่อความรู้สึกนั้นเสมอไป ดังนั้นฟังด้วยใจที่นิ่งและมีสติ และอย่ารีบเอาหัวใจคุณไปผูก กับความคิดถึงของใคร เพราะความรักที่ดี ไม่ควรทำให้คุณต้องเดา แม้จะเริ่มต้นจากความคิดถึงก็ตาม ข้อที่3เขาจะเผลอส่งสัญญาณถึงคุณ แม้พยายามนิ่งแค่ไหนก็ตาม จิตวิทยาข้อสุดท้ายนี้ เป็นข้อที่ลึกที่สุด และมักเกิดขึ้นกับผู้ชายที่คิดถึงคุณจริง จนหัวใจไม่ยอมพัก เพราะต่อให้เขาจะนิ่ง ต่อให้เขาจะพยายามไม่แสดงออก แต่ความรู้สึกที่ลึกมากพอ จะหาทางสื่อสารออกมาเอง คนที่คิดถึงคุณจนนอนไม่ได้ มักไม่ได้อยากรบกวนคุณ ไม่ได้อยากทำให้คุณคิดมาก และไม่ได้อยากเปิดเผยความรู้สึกทั้งหมด แต่ในความเงียบ หัวใจของเขาจะเริ่มส่งสัญญาณบางอย่าง ที่เขาควบคุมไม่ค่อยได้ เช่น การทักมาในเวลาที่ไม่จำเป็น การส่งอะไรบางอย่างมา ทั้งที่ไม่มีบทสนทนาต่อ หรือการถามคำถามเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญ ในเชิงจิตวิทยา เมื่อความคิดถึงสะสม สมองจะพยายาม ปลดปล่อยแรงดันทางอารมณ์ และหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุด คือการเชื่อมต่อกับคนที่คิดถึง แต่เพราะยังไม่พร้อม เขาจึงเลือกวิธีที่ปลอดภัยที่สุด คือการส่งสัญญาณเล็กๆ แทนการพูดตรงๆ คุณอาจเคยเจอสิ่งเหล่านี้ เขาทักมาดึกๆแต่คุยไม่นาน เขาส่งเพลงหรืออะไรบางอย่างมา เขาถามว่าคุณเป็นยังไงทั้งที่ไม่มีเหตุ เขาเข้ามาดูคุณเงียบๆ หรือโผล่มาในช่วงที่คุณไม่ได้เรียกร้อง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือผลของความคิดถึง ที่มากพอจะดันตัวเองออกมาจากใจ เราอยากให้คุณเข้าใจตรงนี้ให้ชัดว่า ผู้ชายที่คิดถึงคุณจริง จะไม่ได้คิดถึงแบบผิวเผิน แต่จะคิดถึงแบบ อยากแน่ใจว่าคุณยังอยู่ อยากรู้ว่าคุณโอเค อยากรู้ว่าคุณยังเหมือนเดิมไหม และความรู้สึกนี้ จะทำให้เขาเผลอทำสิ่งที่ขัดกับเหตุผลตัวเอง เช่น ทั้งที่ตั้งใจไม่ทัก แต่ก็ทัก ทั้งที่บอกตัวเองให้เฉย แต่กลับนั่งดูแชทคุณซ้ำๆ ทั้งที่คิดว่าควรหยุด แต่กลับวนกลับมาหาคุณอีก นี่ไม่ใช่ความไม่แน่ใจ แต่มันคือความผูกพันที่ยังไม่ถูกคลี่คลาย อีกสัญญาณหนึ่งที่ชัดมาก คือเขาจะเผลอเปิดพื้นที่ทางอารมณ์กับคุณ มากกว่าที่ตั้งใจไว้ เขาอาจเล่าเรื่องส่วนตัว พูดถึงความรู้สึก หรือเผยด้านที่ไม่ค่อยเปิดให้ใครเห็น เพราะเมื่อคนเราคิดถึงใครมาก สมองจะเชื่อมโยงคนคนนั้น กับพื้นที่ปลอดภัย และความคิดถึง จะพาให้เขาเผลอเปิดใจ แต่ทันทีที่รู้ตัว เขาจะถอย เปลี่ยนเรื่องหรือทำเป็นปกติ นี่คือความขัดแย้งในใจ ของผู้ชายที่คิดถึงคุณจริง แต่ยังไม่พร้อมรับผิดชอบต่อความรู้สึกนั้น เราอยากให้คุณฟังตรงนี้อย่างมีสติ สัญญาณความคิดถึง ไม่ใช่คำสัญญาของความรัก การที่เขานอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณ ไม่ได้แปลว่าเขาพร้อมจะเลือกคุณ หรือพร้อมจะเดินไปข้างหน้า มันแปลแค่ว่า คุณมีพื้นที่ในใจเขา มากพอจะรบกวนความสงบของเขาได้ และนั่นเป็นเรื่องใหญ่ แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดของความรัก สิ่งที่สำคัญกว่าการรู้ว่า เขาคิดถึงคุณไหม คือการถามตัวเองว่า ความคิดถึงแบบนี้กำลังทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย หรือกำลังทำให้คุณต้องเดา เพราะความรักที่ดี จะไม่ทำให้คุณต้องตีความสัญญาณ ไม่ทำให้คุณต้องรอ และไม่ทำให้คุณต้องคาดหวังจากเศษเสี้ยวของการกระทำ ผู้ชายที่คิดถึงคุณจนนอนไม่ได้ อาจจริง อาจลึกและอาจเงียบ แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณควรเลือก ไม่ใช่คนที่คิดถึงคุณในความเงียบ แต่คือคนที่กล้าพาความคิดถึงนั้น ออกมาอยู่ในชีวิตจริง เราอยากให้คุณจำไว้ว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นใครบางคน ในช่วงเวลานอนไม่หลับของใคร แต่คุณคู่ควรกับการเป็นคนสำคัญ ในชีวิตที่ตื่นอยู่จริงๆ และถ้าวันนี้ คุณกำลังรู้สึกว่า มีใครบางคนคิดถึงคุณมาก แต่ยังไม่ชัดเจน เราอยากให้คุณวางใจ กลับมาที่ตัวเอง และเลือกสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณ สงบ มั่นคงและไม่ต้องเดา เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ควรทำให้คุณนอนไม่หลับ แต่ควรทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยพอ ที่จะหลับได้อย่างสบายใจเสมอ สุดท้ายนี้ เราอยากให้คุณจำไว้ว่า การที่ใครบางคนคิดถึงคุณ จนใจไม่สงบและนอนไม่หลับ นั่นเป็นสัญญาณ ของความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกจริง แต่ความคิดถึง ไม่ใช่คำสัญญาของความรักเสมอไป 3 จิตวิทยา ที่เราพูดถึงในตอนนี้ ช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมผู้ชายบางคน ถึงคิดถึงใครสักคน ในช่วงเวลาที่เงียบที่สุด พยายามคุมอารมณ์แต่ยิ่งคิดถึง และเผลอส่งสัญญาณออกมาโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้อาจจริง อาจลึกซึ้งและอาจเกิดจากหัวใจจริงๆ แต่สิ่งที่สำคัญกว่า ไม่ใช่การรู้ว่าเขาคิดถึงคุณแค่ไหน คือการรู้ว่า ความคิดถึงนั้นกำลังทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย หรือกำลังทำให้คุณต้องเดา เราอยากให้คุณฟังสัญญาณเหล่านี้ด้วยสติ ไม่รีบผูกหัวใจ และไม่เอาความเงียบ ไปแปลแทนคำว่ารัก เพราะความรักที่ดี จะไม่ทำให้คุณต้องตีความ ไม่ทำให้คุณต้องรอ และไม่ทำให้คุณต้องเป็นใครบางคน ในช่วงเวลานอนไม่หลับของใคร คุณคู่ควรกับความรักที่ชัดเจน มั่นคง และเลือกคุณในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่คิดถึงคุณ ในความเงียบของกลางคืน สุดท้ายแล้ว คนที่ใช่ จะไม่ทำให้คุณ นอนไม่หลับเพราะความไม่แน่ใจ แต่จะทำให้คุณหลับได้อย่างสบายใจ เพราะคุณรู้ว่า คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้เพียงลำพัง ถ้าคุณชอบฟังเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกัน กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป